หลังนี้ จริงเหรอ
ใช่แน่นอนครับ
ชัวร์นะ
ที่สุดครับ
สวัสดีครับ พวกเราสองคนเป็น หน่วยรักษาความปลอดภัยของโครงการที่นี่ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคน เป็นคนดูแลที่นี่
มีคนรายงานมาว่าคุณมีผลกระทบต่อคนในชุมชนร้ายแรง
ใครบอกคะ
พี่ผมเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานอ่ะ คุณตุ๋นเนื้อในบ้านใช่ไหม
ฮะ
ผมถามว่าเมื่อวานอ่ะ คุณตุ๋นเนื้อในบ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันเป็นคนทำ
แล้วเป็นเนื้อตุ๋นใช่ไหม
ใช่
นั่นไง ถูก นั่นแสดงว่า คุณอ่ะ มีผลกระทบต่อเราสองคนทั้งคู่
แล้ว ฉันทำอาหารในบ้านตัวเองไม่ได้เหรอคะ
คุณทำได้ แต่ทำไมคุณต้องเปิดหน้าต่างด้วยล่ะฮะ คุณเปลี่ยนเมนูทุกวัน คุณเปิดหน้าต่างทุกวัน แล้วพวกเราสองคนก็ต้องผ่านหน้าบ้านของคุณทุกวัน และทุกวันนี้พวกเราสองคนขับผ่านหน้าบ้านคุณนะ มันทำให้พวกเราสองคนอ่ะ หิว แล้วเวลาที่ท้องผมหิวเนี่ยนะ มันจะทำให้ผมอ่อนแรง ถ้าพวกเราสองคนอ่อนแรงเนี่ยมันจะทำให้พวกเราสองคนอ่ะไม่มีแรงในการทำงาน คุณเข้าใจไหม ดังนั้น คุณต้องทำอาหารเยอะๆแล้วก็แจกแบ่งปันเพื่อนบ้านด้วย
ถูก พี่ชายผมพูดถูก
แล้ว วันนี้คุณทำเมนูอะไรอะ
ฉันทำสุกี้หม่าล่า ค่ะ
ถือไว้ นี่คือกะหล่ำปี พวกเราสองคน ชอบกินกะหล่ำปีมาก What the fuck? คุณทำหม่าล่านะ ใส่กะหล่ำปีเข้าไปด้วย ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วก็โทรตามพวกเราสองคน เข้าใจไหม
แล้วทำไมฉันต้องโทรหาพวกคุณด้วย
แล้วทำไมถึงไม่โทรล่ะฮะ นี่ ผมขอถามหน่อยนะ ความปลอดภัยของคุณน่ะ สำคัญกับพวกเราสองคนหรือไม่
สำคัญ
แล้วการดูแลความปลอดภัยของคุณอ่ะสำคัญต่อพวกเราสองคนหรือไม่
สำคัญ
ดังนั้น พวกเราสองคน ก็ต้องกินอาหารดีๆ ของคุณ เพื่อให้เราสองคนอ่ะสามารถปกป้องคุณได้ใช่หรือไม่
ใช่
ทุกวันนี้ เราสองคนได้แต่ดม ให้พวกเราได้กินบ้างเถอะ อย่าลืมนะ นี่คือ เครื่องดื่ม ถือไว้ ยามเย็นเราจะดื่มด้วยกัน ไปทำเมนูผมได้แล้ว มีหลังไหนต่อ
มีครับ ถัดไปอีกสองหลัง เมื่อวานเห็นซื้อไก่ดำมาแช่แข็งไว้เยอะเลยครับ
ไป สวัสดีครับ ที่ บ้านหลังนี้ ผัดไก่ดำหมูดำเป็นใช่ไหมครับ
ทำไม อยากมีเพศสัมพันธ์หรือไง คนที่มาเคาะบ้านผมเนี่ยโดนติดทุกคนนะ หน้าอ่อนอย่างเงี้ย ผมได้มาหลายคนละ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือผมแค่อยากจะมาสอบถามว่า มันหอมอะครับอยากจะมาชื่นชมอะครับงั้นพวกเราไปก่อนนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ที่อยู่ในกระเป๋าอะอะไรวะ
น้ำครับ
เอามานี่ เร็ว นิ้วด้วย เอามา เอ๊ะ ก็พี่ก็เล่นให้หรอก พี่
พี่เป็นไรอ่ะ
เขาทำให้เราสองคนอกหักอ่ะ พี่ว่า เราไปรอกินหม่าล่าดีกว่าใกล้เสร็จละ